พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่สามมกราคม ฉลองพระนามศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า บทอ่าน จากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่งบทที่สองข้อยี่สิบเก้า ถึงบทที่สามข้อหก ลูกที่รักทั้งหลาย ถ้าท่านรู้ว่าพระองค์ทรงเที่ยงธรรม ท่านก็ต้องยอมรับว่า ทุกคนที่ประพฤติชอบย่อมบังเกิดจากพระองค์ จงดูเถิดว่า ความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้นยิ่งใหญ่เพียงใด เพื่อทำให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็เป็นเช่นนั้นจริง โลกไม่รู้จักเราเพราะโลกไม่รู้จักพระองค์ ท่านที่รักทั้งหลาย บัดนี้ เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้นยังไม่ปรากฏชัดแจ้ง เราตระหนักดีว่า เมื่อพระองค์ทรงปรากฏ เราจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะเราจะได้เห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทุกคนที่ทำบาปย่อมฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ เพราะบาปเป็นการฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ ท่านทั้งหลายตระหนักดีแล้วว่า พระองค์ทรงปรากฏเพื่อทรงลบล้างบาปให้สิ้นไป และไม่มีบาปใดในพระองค์ ทุกคนที่ดำรงอยู่ในพระองค์ย่อมไม่ทำบาป และทุกคนที่ทำบาปย่อมไม่เคยเห็นและไม่รู้จักพระองค์ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอนบทที่หนึ่ง ข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ เวลานั้น ยอห์นเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาตนจึงกล่าวว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้นี้คือผู้ที่ข้าพเจ้าเคยพูดถึงว่า บุรุษผู้หนึ่งมาภายหลังข้าพเจ้าแต่นำหน้าข้าพเจ้า เพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมาให้ทำพิธีล้าง เพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักแก่อิสราเอล ยอห์นยังยืนยันอีกว่า ข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ทรงส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้าง ตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า ข้าพเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่า ท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ บทบาทที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งยอห์นมาบนโลกนี้ก็คือ ให้ทำหน้าที่เป็นเสียงของผู้ที่ร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดาร ตามที่ท่านได้บอกแก่คนที่ถูกส่งมาหาท่าน และถามว่าท่านเป็นใคร ตามที่เราฟังอ่านจากพระวรสารของยอห์นเมื่อวาน เสียงนั้นพูดว่าอย่างไร พูดว่า จงทำทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงเถิด พ่อเคยถามตนเองว่าทำไมยอห์นไม่ไปร้องในนครใหญ่ๆ เช่น กรุงเยรูซาเล็มซึ่งมีผู้คนมากมาย ทำไมท่านจึงต้องมาตะโกน คือร้องเสียงดังในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของงูพิษและแมงป่อง ตามที่มีกล่าวไว้เฉลยในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสิบห้า ผู้คนที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารมีเพียงไม่กี่คน ส่วนมากก็เป็นชาวเบดูอินชนเร่ร่อน ส่วนคนที่อยู่ในเมืองอีกหลายคนไม่ได้ยินเสียงของท่าน แต่ในความเป็นจริงมีผู้คนหลายคนออกจากเมืองมาหาท่าน เช่นประชาชนทั่วไป คนเก็บภาษีทหารและอื่นๆ หน้าที่ของยอห์นอีกประการหนึ่งก็คือชี้พระเยซูเจ้าให้คนได้รู้จัก แม้ท่านเองมีอายุมากกว่าพระองค์ถึงหกเดือน และไม่เคยพบหน้าค่าตากันมาก่อน แล้วจะชี้พระองค์ได้อย่างไร ท่านสารภาพว่าข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ทรงส่งส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้าง ตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า พระเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่า ท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระจิตเจ้าทรงเป็นเครื่องหมายบอกให้ยอห์นรู้ว่าคนไหนคือพระเมสสิยา เพื่อท่านจะชี้ได้ถูกต้อง ท่านบอกกับคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านว่านี่คือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก นักพระคัมภีร์บางท่านมีความเห็นว่ายอห์นนำประโยคนี้มาจากตัวบทของประกาศกอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อเจ็ด ที่กล่าวว่าเขายอมรับทุกข์ทรมานและความอัปยศ เขาไม่ได้ปริปากเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า เหมือนแกะที่ไม่ร้องต่อหน้าคนตัดผล ท่านประกาศกทำนายว่าผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือพระเมสสิยาจะมีลักษณะเหมือนแกะเชื่อง และว่าง่ายเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า พ่อเคยไปร่วมงานปัสกาของชาวสมาเรียบนภูเขาการิซิม และเห็นเขาฆ่าแกะเพื่อถวายบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกแกะก็ยอมให้คนเชือดคอโดยไม่ร้องเลย ประกาศกอิสยาห์ก็นำภาพนี้ มาเปรียบกับพระเยซูเจ้าพระเมสสิยา พระองค์จะไม่ปริปากร้องเมื่อถูกประหารชีวิต มีนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งอธิบายว่าลูกแกะของพระเจ้าที่ยอห์นกล่าวถึง คงจะหมายถึงลูกแกะปัสกาที่ถูกฆ่า ในคืนก่อนที่ประชาชนชาวอิสราเอลจะอพยพออกจากประเทศอียิปต์ พระเยซูเจ้าพระเมสสิยาจะมาแทนแกะนี้ ส่วนนักพระคัมภีร์อีกบางคนมีความเห็นว่าลูกแกะพระเจ้าแปลมาจากภาษาอาราเมอิก ตาเลีย ซึ่งหมายถึงลูกแกะและผู้รับใช้ นักวิชาการกลุ่มนี้มีความเห็นว่าน่าจะใช้คำว่าผู้รับใช้แทนลูกแกะ ส่วนคำว่าผู้ยกบาปของโลกนั้น นักพระคัมภีร์เกือบทุกคนมีความเห็นตรงกันกับคำว่า ไอรอน ซึ่งมีความหมายว่ายกออกไป ไม่ใช่แบกไว้บนบ่า แต่ก็ยังมีอีกความคิดหนึ่งเช่น พระคุณเจ้าคาร์โลมาร์ตินีมีความเห็นว่า ประโยคลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก หมายถึงการยอมให้ความทุกข์ทรมาน อันเป็นผลของบาปของมนุษย์ ตกลงมายังพระองค์ทั้งหมดไม่ใช่เป็นการยกออกไป อย่างไรก็ตามเราปล่อยให้นักพระคัมภีร์เขาแสดงความเห็นกันไป สำหรับเราพระเยซูเจ้าก็คือผู้ที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา มาร่วมรับทรมานกับเราเพราะบาปที่เราได้กระทำ ถามว่าพระองค์มิได้ทำบาปแต่ทำไมพระองค์จึงต้องมารับทนทรมานพร้อมกับเรา คำตอบมีคำเดียวครับคือ รักเรานั่นเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน